ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาไป โดยลุงวัตร เกิดเมิน วันนี้ลุงวัตรก็ปามาภายในบริเวณบ้านของลุงวัตร วันนี้ลุงวัตรจะปามาดูวิธีการเลี้ยงผึ้งโพรงป่า หรือว่าผึ้งป่าของลุงวัตร ที่ลุงวัตรเลี้ยงไว้ ลุงวัตรจะทำฮังผึ้งหรือว่าโก๋นผึ้งไว้ ภายในบริเวณบ้านของลุงวัตร จะตั้งไว้ต๋ามปื้นต้นไม้ หื้อผึ้งมาอาศัยอยู่ โก๋นนี้ก็เข้าไปละหลายวันละ ประมาณได้ 10 กว่าวัน ก็เป๋นธรรมชาติของผึ้งป่าหรือว่าผึ้งโพรง เพราะมันจะหารังทำในตี้เป๋นโก๋นหรือว่าเป๋นโพรง ในปัจจุบันในต๋ามธรรมชาติโพรงหรือว่าโก๋นในธรรมชาติมันก็จะเขียมลงไป เนื่องจากว่าป่าไม้ หรือว่าต้นไม้ อาจจะบ่ปอมีนัก ผึ้งโพรงหรือว่าผึ้งป่าก็มาชอบอาศัยอยู่ต๋ามบ้านของเฮา จะสังเกตว่าจะอยู่ในตู้ลำโพงพ่อง ในฝ้าเพดาน หรือว่าในยางรถยนต์เก่าๆ ตี้เฮาทิ้งไว้ ผึ้งก็จะมาแป๋งรังหรือมาทำรังอยู่ ถ้าหากว่าเฮามีเวลา เฮาก็ทำรังผึ้งหรือคอนโดผึ้ง อันนี้ลุงวัตรจะฮ้องคอนโดผึ้ง เพราะว่าลุงวัตรทำจากปูน มันเป๋นก๋านทำจากไม้ไผ่ สานไม้ไผ่แล้วก็เอาปูนมาฉาบ เพราะว่าสมัยบ่าเดี่ยวมันหางัวขี้ควายก็บ่ค่อยได้ เพราะว่าสมัยเก่าๆ คนโบราณหรือว่าคนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็ใจ๊ขี้ควายในก๋านฉาบ ในเมื่อเฮาหาบ่ได้ ลุงวัตรก็เลยพลิกแพลง เอาปูนมาฉาบ ตั๋วนี้เฮา ลุงวัตรก็เลยว่าฮ้องว่าคอนโดมัน คอนโดผึ้งของลุงวัตร จะทำด้วยวัสดุหลายๆ อย่างตี้ลุงวัตรหาได้จากธรรมชาติ ก็มีพ่อง อันนี้เป๋นไม้ ไม้ตี้มันเป๋นโพรงอยู่แล้ว ลุงวัตรก็เอามาทำข้างในแหมข้างนึ่ง แล้วก็เจาะฮูหื้อผึ้งอาศัยอยู่ อันนี้ยังบ่มีเตื้อ ลุงวัตรทำใหม่อยู่ ทำใหม่อยู่สามสี่โก๋น หรือสามสี่โพรง ก๋านวางไว้ เฮาก็จะวางไว้บริเวณตี้มีฮ่ม เปื้อบ่หื้อฝนตกใส่ ป้องกั๋นก๋านน้ำฝน อันนี้ก็ยังบ่มีผึ้งอาศัยเตื้อ ภายในลุงวัตรก็จะฉาบปูนไว้ สานด้วยไม้ไผ่และฉาบปูน เปื้อบ่หื้อมดเข้า ป้องกั๋นมดกั๋นเข้า แต่อันนี้ทำด้วยไม้ อันนี้ลุงวัตรประกอบขึ้นมาจากไม้ เศษไม้ตี้ลุงวัตรมี แต่อันนี้ก็มีผึ้งมาอาศัยอยู่ละ ก๋านทำด้วยไม้ก็ดีไปอย่างนึ่ง จะทำหื้อเย็นสบาย ผึ้งโพรงจะชอบเป๋นไม้ เป๋นธรรมชาติ เฮาก็จะทำฮูหื้อผึ้งงานบินเข้าออก ว่าจะวางไว้ห่างกั๋นประมาณสัก 2-3 เมตร เวลาผึ้งมาอาศัยก็คือจะมาหาเอง จะชอบตี้ไหน ก็จะมาหาโพรงเองว่าชอบแล้วจะเข้ามาอาศัยอยู่ อันนี้เมินละ อันนี้เป๋นของหลายปี๋แล้วตี้วัดทำขึ้นมา อันนี้ผึ้งชอบมาก โพรงนี้เป๋นโพรงเก่า ผึ้งโพรงชอบมาก จะมีอาศัยตลอดปี๋ เฮาจะหันได้ว่า ผึ้งโพรงจะบินเข้าบินออก ผึ้งงานจะบินเข้าบินออก แล้วก็จะมีผึ้งทหารคอยฮักษาอยู่ ปากรูตลอด นั่นเราต้องตั้งไว้ ในระยะที่ว่า เราเห็นสมควร ถ้าว่าบ้านเรามี ละอ่อนหรือว่ามีเด็กเล็ก เราก็จะต้องตั้งไว้ให้พ้นจาก ละอ่อนหรือต้องพ้นจากเด็กเล็ก เพราะว่าเราบ่แน่ใจว่า เราเผลอเลอ ละอ่อนหรือว่า เด็กเล็กจะไปใกล้ในรังผึ้งของเราจะทำให้ผึ้งเขาตื่น หรืออาจจะทำร้ายเด็กๆเขาได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ดูในบริเวณบ้านของเรากำหนึ่ง ถ้าว่าเรามีเด็กเล็กอาจจะตั้งไปลับตา หน่อยหนึ่ง อันนี้มีอาศัยอยู่ละ ในบริเวณบ้านของวัดก็จะตั้งไว้หลายๆจุดหลายๆตีอันนี้เป็น ผักสวนครัวของลุงวัด จะมีหลายอย่าง มีทั้งแมงลักโหระพาแล้วก็ อันนี้มะเขือเทศคือมะเขือส้ม บ้านลุงวัดจะอุกๆหน่อยหนึ่งเพราะว่า มีการปลูกผักปลูกอย่างไว้ตลอด ตามแนวนี่ มีพริก อันนี้ก็ต่อขึ้นมาจากไม้ อันนี้ ไว้ปื้นต้นลำไย หรือว่าก็จะทำ ร่มกันฝนให้ มันหน่อยหนึ่งโดยใจ วัสดุที่รองรับน้ำฝนได้นี่ใจรู้ว่าใจเป็นลอน กระเบื้องลอนขู่ตัด วางไว้กันฝน พวกนี้ก็มี ผึ้งมาอาศัยอยู่ จะมีผึ้งงานบินเข้าออกตลอดเวลาพวกนี้จะใหญ่ เพราะว่าโพรงก็จะใหญ่พอสมควรกอง เรียกว่าต่อขึ้นใหญ่ มีผึ้งงานเยอะ แล้วก็มีผึ้ง ทหารหรือว่าผึ้งที่อยู่ประจำ ปากรูคอย บ่ให้สิ่งแปลกปลอมต่างๆเข้ามาในบริเวณรัง จะมีรักษาอยู่ การเลี้ยงผึ้งโพรงธรรมชาตินี่ เฮาว่าเฮาเป๋นก๋านเลี้ยงบ่ได้ แต่บ่ได้เลี้ยงนะครับ ลุงวัตรบ่ได้เลี้ยง เพราะว่าผึ้งจะออกไปหากิ๋นเองต๋ามธรรมชาติ เฮาบ่ได้เลี้ยง เพียงแต่เฮาคอยดูแลบ่ได้ จะมีลานบินของผึ้งขึ้นบิน จะมีโล่งๆ ตี้โล่งๆ หื้อผึ้งบินออกไปหากิ๋น เฮาเพียงแต่คอยดูแลบ่หื้อมดหรือว่าปลวกขึ้นบริเวณรัง แค่นั้นเอง ผึ้งก็จะเก็บน้ำหวานไว้ แล้วก็สร้างตั๋วอ่อน เป๋นผึ้งงานต่อไป ก็ช่วงนี้ลุงวัตรยังจะบ่เก็บน้ำผึ้งเตื้อ เพราะว่าลุงวัตรจะหื้อผึ้งสร้างผึ้งงานเพิ่มขึ้น แล้วก็ไว้คอยวันประมาณเดือนมีนาเมษาหรือหน้าแล้ง เฮาถึงจะเก็บน้ำผึ้ง หรือว่าน้ำผึ้งเดือน 5 ตี้เฮาเกยได้ยินกั๋นว่าน้ำผึ้งเดือน 5 ซึ่งช่วงนั้นถือว่าน้ำผึ้งก็จะมีความหวาน แล้วก็จะบ่มีน้ำฝนนัก จะได้เก็บไว้ได้นาน ได้เมิน จะหันว่าลุงวัตรจะตั้งไว้ในปื้นต้นลำไยตี้ล่มๆ บ้านลุงวัตรก็จะอกหน่อยนึ่ง นี่เป๋นต้นพริกไทยตี้ขึ้นต้นลำไยของลุงวัตร มีทั้งหมดบ้านลุงวัตร เกิดเมิน นี่เป๋นพริก พริกตี้วัตรปลูกไว้ พริกขี้หนูสวน โดยตี้เฮาบ่ต้องซื้อ ขี้หนูสวนของวัดจะมีเยอะมาก อันนี้ก็แหมคอนโดนึ่ง แหมตุ๊ แหมโก๋นนึ่ง ตี้ว่าตั้งไว้ในบริเวณบ้าน ตอนนี้ยังบ่เข้าเตื้อ แต่โก๋นนี่มีละ โก๋นนี่ทำจากไม้ไผ่เหมือนกั๋น แต่ฉาบด้วยขี้ควาย หรือว่าขี้งัว หรือว่าเอาขี้ควายมาฉาบ ซึ่งต๋ามธรรมชาติผึ้งจะชอบมาก คอนโดแบบนี้ หรือว่าฮังแบบนี้ตี้ทำจากไม้ไผ่แล้วก็มีฉาบด้วยขี้งัว เพราะมันจะเย็นสบายโปร่ง แล้วก็บ่มีก๋านมีกลิ่น อย่างซีเมนต์นี่ยังจะมีกลิ่นซีเมนต์ติด แต่ตั๋วนี้จะมีกลิ่นธรรมชาติก็คือ ขี้งัวขี้ควายบ่ดาย นี่ลุงวัตรจะปาทำแหมกำนึ่ง ปาทำวิธีก๋านทำโก๋นผึ้ง หรือว่าคอนโดผึ้ง หื้อท่านผู้ชมได้ฮับชมในครั้งต่อๆ ไป และวันใดตี้ลุงวัตรเก็บน้ำผึ้ง ลุงวัตรก็จะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครั้งนึ่ง พื้นที่โล่งๆ สำหรับหื้อผึ้งบินนะ ก็ต้องมีหื้อผึ้งลานบินของผึ้งเหมือนกั๋น ฉะนั้นเฮาจะต้องหาพื้นที่โล่งๆ หื้อผึ้งบิน บินลงหารัง จุดตี้เฮาจะตั้ง ต้องมีพื้นที่โล่งสำหรับบินหรือว่าลานบินของผึ้ง นี่ลุงวัตรก็จะตั้งไว้ปื้นต้นลำไยเหมือนกั๋น ภายในบริเวณบ้านนี่ก็ 10 กว่ารังหรือ 10 กว่าโก๋นตี้ลุงวัตรตั้งไว้ ต๋อนนี้มาเข้าแล้วเจ็ดรัง เดี๋ยวถ้าวันใดลุงวัตรเก็บน้ำผึ้ง ลุงวัตรก็จะแนะมาทำวิธีเก็บน้ำผึ้งหื้อตี้ถูกวิธีหื้อดูแหมครั้งนึ่ง นี่ก่อนนี่ทำจากไม้ธรรมชาติ ก๋านเลี้ยงผึ้งก็ไว้สำหรับในก๋านผสมเกสรของต้นมะม่วงลำไยในสวนของลุงวัตร และตี้สำคัญก็คือ เฮาจะได้น้ำผึ้งตี้บริสุทธิ์ และก็เป๋นของแต๊ 100% วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างนักตี้ติดต๋ามช่องของลุงวัตร เกิดเมิน จึงอาจจะมีก๋านถ่ายทำตี้อาจจะมีก๋านสั่น หรือว่าก๋านถ่ายทำตี้มันขลุกขลักดูพอสมควรพ่อง เพราะลุงวัตรยังใหม่อยู่ ก็จ้วยกดติดต๋ามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อลุงวัตรในก๋านทำคลิปต่อๆ ไป วันนี้ต้องขอขอบคุณจัดนัก